สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะ มื้อนี้แอดก็ได้นำเงินของ FC ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับทางวัดจุมศรีพัฒนาราม มามอบถวายให้ทางวัดนะคะ แอดก็เลยมาเบิ่งเลขอยู่ต้นไฮที่ป๋าศรชี้ให้เบิ่งมื้อทอดกฐินนะคะ ตัวเลขก็ยังชัดคือเก่าค่ะท่านผู้ชม 51 ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวแอดออกจากวัดก็จะไปหาป๋าศรอยู่บ้านนะคะ แต่ก็ยังบ่รู้ว่าลาวจะอยู่บ่ เดี๋ยวแอดจะพาไปตามป๋าศรคนดวงเฮงต่อค่ะ
เออ พากันท้วงกันอยู่
ทั้ง 38 ทั้งเลขชี้อยู่ต้นไฮเนาะ 51 คือ
พากันซื้อแต่ลอตเตอรี่
เด้
กับยายบัวกะ เอ้า เฮาบ่ซื้อเลขต้นไทรว่าซั่นดอก บ่มักว่าซั่น อันนั้นก็บ่พาซื้อมาฮอดเฮือนแล้ว มึงรู้บ่ได้
ป๊าด ถึงก็เว้าครับ ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ห้าใบนะซื้ออยู่บ่ได้กลับเด้
ซื้อแต่ 51 เลยติ
โอ้ย แต่ดอก
เพราะว่าเพิ่น
ได้จักแสนว่าซั่นแม่นดอก เลยส่งตัวอย่างลอตเตอรี่ไปให้เบิ่ง
เพราะว่ามื้อนั้นพากันทำข่าวนำกันเนาะ มื้อที่ป๋าอั่นชี้ 51 ให้เห็นชัดๆ
ไปให้เบิ่ง
ป๋าก็ได้จำ ยังจำคำเว้าป๋าว่า มักศูนย์ ส่วนตัวป๋าเนี่ยมักศูนย์ เอาศูนย์ใส่ว่าซั่น
เห็นขาวๆ นะ เป็นเลขศูนย์อยู่แล้วนะ
051 เจ้าว่าเจ้ามักเนาะ
แม่น
051
ดวง
เว้าซื่อๆ บัดนี้บัดเอาแต่แท้บ่มาซื้อ
วันนี้ได้ 38 โอ้ เลขรถป๋าศรอีกแล้ว
บัดนี้เราเห็นสอง สองอยู่ไสดอก ตอนแรกบ่ทันไปเอิ้น
จ้ะ
มันจะมาออกเด้
จ้ะ
ไสข่อยคือบ่เห็นเป็นสอง ข่อยเห็นแต่จุดขาวๆ อยู่มุมนี่ ข่อยก็ตีเลขศูนย์ ซั่นดอกว่าจังซี่นะ
จ้ะ
บัดนี้ก็มื้อนั้นกลับ เอิ้นมาบ่มาเบิ่งอีกแล้ว ก็เลยไปเอิ้นมาไปเบิ่งดูซั่นดอก เห็นเลขแล้วไปขอนำลูกปู่ได้เลขแล้วซั่นดอก
ก็ 51
เจ้าเห็น 051 แม่นบ่ อยู่ต้นไฮ
ตัวขาวๆ นี่ศูนย์ห้อย
เออ
ได้บอกอยู่
051 ละเราเห็นนะ
ก็เต็มๆ ตรงๆ เลยเนาะ
ตาม
โอ้ย นี่มันจุดขาวๆ อันนี้
นี่แล้วถ่ายไว้อยู่เนาะ
คันว่าสิเป็นเลขเจ็ดเลขหยังกันบ่นั่นนั่นนะ นี่ ถ่ายติดแล้วเด้อ
ตอนแรกถ่ายบ่ติด โอ้ย แม่นบ่จ้ะ
ตอนแรกบ่ติด
เต็มๆ แล้วเนาะนี่นะ
51 ตัวนี้นะห้อย หาหันหัวลงนะ
นี่นะหาเบิ่งทาง
ลายเสียง
เบิ่งมุมเฉลียงนี่
เออ คันเอาขึ้นมันกันเลข 51 น่ะ
เออ
มันนี่มาเบิ่งจุดขาวนี่เนี่ย มันบ่เป็นตัวเลขอื่นก็คือเป็นจุดขาวๆ นะซั่นดอก เจ้าเบิ่งเลขสองได้จังได๋ซั่นดอก เราสิเป็นงอแงกส่งเลขสอง ยายบัวเบิ่งมื้อนั้น คันเลขสองมันต้องหางมันออกมามันบ่ออกแม่สนอก
อ่า
แม่สิได้ขนาดแต่ได้โอ้ตายตายตาย
อืม
หมดหมื่นกว่าบาท
เมื่ออยู่นั่นกันยังมาเว้าอีกว่าเนาะยังเว้าเรื่องเลขอันนี้อีกอยู่เด้
อืม
วันนี้มันขยายมันเป็นเลขสามนั่นนะก็สิมาแต่อีกกันคันเฮาขยาย
ตา
อืม
จังสิมันเป็นทรงเลขสามนะตัวไต
จ้ะ
คันเฮาบ่เบิ่งจังเบิ่งจังสิมันบ่เป็นเลขสามเป็นเลขหนึ่งนั่นนะ หาหนึ่งคักๆนะโอ้ยมันก็หันหัวขึ้นจังซี่มันก็หาหนึ่งคักสัตว์เนาะ
สรุปแล้วถือจักใบจักงวดจักรางวัล ฮะ
ได้แต่045
ฮะ
045
พอได้อยู่
โอ้ได้
ได้เลขท้ายเลขท้าย
สองใบ
ได้รางวัลเลขท้ายติ
ได้เลขท้าย เพราะว่าซื้อ45 46จังซี่นะ45 54 64 46
อืม
ได้ใบหนึ่งขาดทุน
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ก็ยังได้อยู่
ทุน
ยังถูกอยู่
ก็ได้อยู่
แต่ว่าก็ยังได้
คือเก่า จ้ะ
แต่ว่าเราก็
38นี่ก็ออกดูอุบาท
38นี่โอ้ยอยู่รถอยู่อุบาทแล้วสะดอกรถคันนี้แหม
เนาะ พากันท่วงกันดูดูเนาะก็บ่เอะใจ
เออ
แล้วบัดนี้
เอ้า
เอามาแต่งด้วยเนี่ยเลขสามเขาว่านี่ว่ามีตัวใส่เนาะ
โอ้เราเบิ่งเลขหมกแตงอยู่วังพระวังกี้น่ะ
ว่าจะเอากิน เดี๋ยว มันซื้อนั่นแล้วเอาไปให้มื้อนั้นได้จะซุ่มเกษตรเบิ่ง โอ้ยโพด
อ๋อเลข
สาม
บ่มัก
สาม
นั่นน่ะ
สามเลขสามหน่อย
สามใหญ่ๆเลย
สามบ่มีตัวใส่นะมา
31นี่ตัว
อืม
บ่มันบ่มีตัวใส่แม่นนี่แหม
งวดใดนี่
บักแตงเนี่ย
งวดกายมาล่ะ
อ๋องวดที่ผ่าน
ว่า
งวดผ่าน
เทวันมาว่าจะไปกินเอา
อืม
เลขตัวนี้ซั่นน่ะ มันสามแล้วก็บ่มีตัวใส่ก็จะใส่ตัวไหนเนาะ
นี่เป็น 38
ถ้าเป็นแปดจะเสียใครเนี่ย
อืม
บัดนี้ยายนั่นโอ้ยโพดบ่มักซะเลขติดสามออกมาก็บ่เสียดายดอกว่าซั่น
เออ
อืม
จ่อยหมดเนาะ
อืม
เห็นหนาวมาละสามก็จ่อยคือกันเลย
บ่ได้ฝันต้องว่าบ่ได้
บ่เศร้าฝันแล้วบัดนี้บ่ฝันหมดเงิน
ได้ตรงอ่ะ
อืม
อืม
เศร้าฝันแล้ววันนี้ เรียกป๋าศรแล้วนี่ว่าขึ้น ป๋าศรสิได้หลาย
โอ้ย
มึงก็เห็นคักๆยังบ่เอา
เออ
ก็ป๋ามาเอิ้นไปเบิ่งคักๆเนาะ
โอ้ก็เลขป๋าสอนมาไปหาป๋าศรเฮาหั่นตัว
ก็ว่าไปหาเล่ากันตัวสิพอเล่าบ่เล่าว่า
บางเรื่องก็ซี้ให้เบิ่ง
มึง
จนว่ากล้าติดลอตเตอรี่หามึงอันนี้นะ
คักเบิ่งแหน่
อ่า
เบิ่งแม่โอ้ยเนาะ
คันออกล่างค่อยสิได้เงิน
จักสิได้เงิน
อืม
ยายน่ะมันว่าตีเป็นเลขสองเนาะ
บ่ บ่ป๋าหลุดปากออกมาอยู่ตอนอยู่ศาล051ข้อยสิเอาศูนย์ใส่แล้วก็เว้า
เออ ก็เว้าอยู่ศูนย์ใส่
บ่มักสองเราว่าเราบ่มักสองยายบัว
แต่ยายบัวน่ะ
ยายบัวเว้าสอง
สอง
จ้ะ
เจ้าของนั้นเห็นเป็นจุดขาวๆนี่คือมันบ่เป็นเลขนะมันเป็นโค้งวงกลมนั่นน่ะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
คันว่าเดี๋ยวเว้าแล้วเอ้า มันบ่เป็นเลขสองนะยายบัวมันลงมาจังซี่มันคือตัวซี่นี่นะน่าสนดอก
อืม
อืม
ถ้าเลขสองมันต้องแยกมาจังซี่เว้ากับเราตอนบ่ทันไปเอื้อนมาเลยไหม
จ้ะตอนเว้ากันสองคนกับยายบัว
ตอนเว้ากลุ่มนี่กับตัวน้อยละ มันบ่แม่นเลขสองนะยายบัวตัวนี้มันเป็นคือตัวซี่
อืม
คือเครื่องวงกลมจังซี่นะหั่นเนาะ
จ้ะ
แต่คันข่อยสิตีเลขศูนย์ตัวนี้หั่นเนาะ ป๊าดบ่ออกเต็มๆเนาะ
โอ้ยเสียดายแท้เนาะป๋าเนาะเอาไม้ไปขอปู่ไม้เด้อ ส่วนในเด้อมื้อใดไปขอ
บัด
สิไปอยู่
ส่วนนำแน่จ้ะ
ส่วนแน่ทักไปนำแน่
ไปเทื่อเดียวได้ คือเทื่อแรกได้นั่นนะ ครั้งแรก
ไปครั้งแรกเพิ่นให้เลย
ให้เลยแม่
ป๊าด
อันที่หลายๆ อันเข้าไปหลายๆ แต่บ่เห็นเด้ เอิ้นไปเบิ่งนำ
จ้า
โอ้ แม่นของเจ้าอีหลีเนาะ คันคนบ่สังเกตเบิ่งนี่มันเลข 5 บ่หันหัวลงน่ะนะ บัดนี้เจ้าของคิดว่าคันหันหัวลงจังซี่ 51 15 นี่มันสิเป็นล่างบ่ จังซี่ทำนองนี้เด้ คันความคิดนี่ เพราะว่าหัวบ่แม่นสักลงคักเนาะ เฉียง
คิดว่ามันสิเป็นล่างติ
เออ คือต้องเป็นล่างคันหัวลงจังซี่หั่นเนาะ
มื้อนี้ก็มาแต่หันล่ะนี่ ก็เลยลวงมาหาป๋ามาแล้ว มาแต่วัดจุมศรีแล้ว
วัดจุมศรี
แฮงงามบาดนี้
51
ยังชัดบ่
ชัด
51 ตัวนั้นน่ะ
แม่น
ก็นำไปเบิ่งฮอยให้แล้ว ของซี้
ห้องเก่าป๋าศรก่อนหน้าว่าซั่น
เราก็ซี้ให้เบิ่งคักในเบิ่งแนวโพด
ไปห้องก่อนนะว่าซั่นดอก ไปห้องฮอยเก่าซื่อๆ ดอก
สิไปครอบปู่ไหม โอ้ย ปู่เอ้ย เอาให้ละลูก หังเอาบ่เป็นสิว่างี้นะ
เออ
บัดออกมาจากอันวัดนั่นก็มาไปลุ่มเบิ่งอันทะเบียนรถแล้ว โอ้ เลขรถเนาะ
เออ เลขเราติดไว้รถ
ไปหุ้มอยู่รถ
จ้า เลขมอไซค์เรา
เลขอยู่มอ อยู่เบิ่งมอไซค์เจ้าน่ะ
อยู่มอไซค์ก็ไปถ่ายเบิ่งอีกก็บ่ออกอีก
ข้อยก็บ่ได้เอาลงคลิป
เออ บ่ได้ลงเนาะ
บ่ได้เอาลง
ก็ว่า
ชื่อบ่ลง
ก็ครอบว่า 3883 มันออกดุ ก็สิบ่อันหัวซ่า
โอ้ย มันก็ออกดูบาดเนาะ
51 พี่เนาะ
จ้า
ยายอ่านแล้วก็เคลียร์เบิ่งพ่ออยู่ เขียนพระหัวควันคอยซ้ำได้ดิเว้าเรื่องเลข วันนี้มาออกอยู่พี้ก็ออกอยู่พี้ก็หัวควันอีก <laughs> ว้าย ข่อยเว้าอยู่เนาะ ข่อยเป็นดารายูทูบแล้วเด้อ ดารายูทูบแล้วเด้อ
เอาแบ่งปันแนวทาง
เริ่มเสื่อมเนาะ นักข่าว เออ เป็นคนดัง
วันนี้พัดส่งคือเด้อปู่เด้อ กับเอ็นอย่างธีรวัฒน์บ่เล่า
จ้า
บ่รางวัลที่ 1 กับรางวัลที่ 2 ก็ได้ฟังคักๆ ละปู่ซั่นดอก
ขนาดนั้นออกเนาะจ้า
สิเอาฮอดปลาค่อใหญ่ของแท้พุ่นละมาให้ฟัง บ่ว่าแต่รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2
ป๋าว่าอยู่
ว่าจั่งซี้นะ ว่าจ้างมาสู่ฟังอีหลีแล้ว คันแม่นได้ ย่างได้จักรางวัลที่ 2 ที่ 3 ก็สิจ้างอยู่นี่ เพราะมันชุดใหญ่ได้ 15 ใบ
แม่นแม่น ป๋าศรเราบางวดเดียวเท่านั้นนะเรา
โอ้ บาละงวดนี้
เว้ย เลขเราได้ถืก ได้มาถืกคักแต่ดิ เพราะว่าคิดพ้อเราได้ละของไปซี้เบิ่งคัก
บ่แม่นนะอื่นถืกอยู่ได้ขาดทุนเลยบ่จักเว้า
แล้วก็ถืก
หาหนึ่งมันได้อยู่ได้ 10 โต
โอ้
แล้วก็มาซื้อไว้อยู่
โอ้ เหลือใจกูเด้ ซื้อก็ซื้อ 10 โตหนึ่งเลขบ่ดังบ่อั้นซั่นเนาะ
ได้จ่ายเต็มพร้อมเนาะ
ไป
แต่เลขสามตัวบ่ได้ซื้อได้ใส่ไปนำหมู่เลย บ่ได้ใส่
ขนาดเจ้าของก็ว่าเอาศูนย์
บ่ได้ใส่ 2500 อีหยัง
เออ
เอาแต่ 5115 ลงเลยนะ ขาดทุน
โอ้ย
รองวดต่อไปนี่ล่ะ
7-8 พันนี่ล่ะ
ถ้าตาแปร
หน่อยนึงตัวนี้
หน่อยนึงเนาะ
กำไรลอตเตอรี่ละ 30,000 นะห้อย เข้าไป 30,000
รอดมื้อตาไปเบิ่งอีกเนาะ
จังว่า
ไปเบิ่งไปขอนำปู่อีก
สิไปมื้อใดเนาะ
ถูก 10 โตติป๋าถูก 10,000
ได้ 10ตัวได้มื้อหนึงหาหนึ่งย่างบ่ถือก็ได้อยู่ดอกขาดทุนนะว่ะ
เราขาดทุนเราก็เลยบ่อยากเว้า
ตั้งแต่ออกมา
ระยะหลังเลยปล่อยว่างก็มันก็เลยบ่ถือ ก็เลยไปหาตัวใหม่นี่แล้วอันนี้
สิเอาหยังใส่ติ
โอ้ยรถสามบ่มีตัวใส่หั่นดอกได้เว้าก็ซุมนั้นอยู่3กิโลแล้วเนาะคือในนี่
สิกินแล้วเลยบ่ทันได้กินติเอาไว้เบิ่ง
ว่าท่านกินจะโซ่ทายลงหน่อยอัน YouTube กูมูเด้อย่างเฟซกูมู
อืม
นั่งรูปหมกแตงจนเหลี่ยม
โอ้สนุก จุกโอ้ยบ่ได้ดินเลขเห็นคักๆแล้วว่าซื้อ
อืม
อันนั้นยังบ่ซื้อได้ยายบัวยังบ่ซื้อจักบาทเลย
อืม
เสียดาย
เอาไม้ปลาเอาไม้
บ่ซื้อหลายบ่ถึง
ปลาสิไปขอเพิ่นไม้ติ
ขออยู่แต่ว่าเบิ่งสิไปมื้อใดมื้อหนึ่งอยู่
เอาไปเมื่อใดเอิ้นเนี่ยเด้อปลาเด้อ
เตือนอยู่สิไล่ไปบอก
เอิ้นไปนำเนี่ย
เห็นบ่พอดี เปิดพ่อรุ่นเลขแล้วพากันว่าซั่นก็เลยไล่ไปบอก
อืมเห็น
บ่ได้สะดอก
เอ้า
โอ้ย
ก็
พอตก
ก็เขา
คิดพ้อโลดแล้ว
เลยเนาะ
เข้าใจว่าปลาได้ย่างจัง
เนาะ
พูดว่าคักเนาะ
เลยล่ะเนาะ
จ้า ค่ะท่านผู้ชม แอดก็ได้มาตามถามข่าวป๋าศรนะคะป๋าศรก็บอกว่า งวดวันที่1พฤศจิกายนป๋าศรจะไปขอหวยจากปู่ชีปะขาวอีกนะคะ แต่ ก็ยังบ่ทันได้มื้อที่แน่นอนว่า ป๋าจะไปมื้อใดนะคะ แอดก็จะตามให้ต่อค่ะ ท่านผู้ชมก็รอเบิ่งในคลิป ถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ